เปิดยัง เปิดแล้ว เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันเลยละกันครับ เราจะพาไปชมส่วนต่อเติมของหลังบ้านกันนะครับผม หลังบ้านของเราเนี่ยเป็นส่วนต่อเติมนะครับผมโดยการที่ว่าเราลงระบบโครงสร้างใหม่ก็คือเราลงเข็มเป็นระบบไมโครพายนะผมลึกจนถึงชั้นดินแข็งเลยนะครับ ด้านหลังของเราเนี่ยก็ต่อเติมมาอยู่ที่ประมาณ1เมตร70 เซนนะครับผม ด้านบนของเราต่อเติมเป็นโครงหลังคาเป็นระบบทัสนะครับผมโดยที่ว่าไม่มีเสาด้านหลัง นะครับผมก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็แผ่นหลังคาของเราเนี่ยเป็นแผ่นหลังคา Shinkolite นะครับผมก็กึ่งโปร่งแสงครับผมตัวนี้จะเป็น สีหลังคาของเราเนี่ยเป็นสี เฉดนะครับผมเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันเลยละกันครับ ด้านในเราตกแต่งเป็นโทนสีขาวเทาดำนะครับผม แล้วก็เป็นครัวปูนชุดครัวปูนที่เราให้ตัวนี้เป็นชุดสไตล์ loft นะครับผมเป็นผิวปูนดิบเลยนะครับผม แล้วก็จะมีชุด built-in ด้านบนนะผมกุด้วยผิวลามิเนตสีขาวนะครับผม แล้วก็มี หน้าบานนะครับผมที่เราใช้ก็คือจะเป็น ของ Hafele นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นระบบ soft close เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านล่างเรากุผิวเป็นผิวลามิเนตนะผมลายไม้นะครับผมสามารถเก็บของ ด้านในได้นะครับผมอีก3ชุดด้วยกันนะครับ ส่วนประตูหน้าต่างของเราก็จะใช้เป็นบานอลูมิเนียมนะผมสีดำนะครับผมกระจกก็จะเป็นใสเคลียร์นะครับ ครับครัวของเราตกแต่งเป็นสไตล์ modern loft นะครับ ครับผมส่วนต่อเติมด้านหลังของเรานะครับก็ยังมีต่อเติมเป็นระแนง บังสายตานะผมเป็นเหล็กนะผมทำสี modern grey นะครับ